การป้องกันและการเกิดป้องกันการเกิดก่อนนะครับผมบอกแล้วตอนเริ่มต้นที่เบิกบอกไปคือ ตอนเป็นทารกคือคนที่เป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยตอนเป็นผู้ใหญ่เนี่ยแล้วเป็นมากเนี่ยเขาเป็นตั้งแต่เด็กนะครับ ไม่ค่อยมีผู้ใหญ่มาเป็นภูมิแพ้หนักตอนโตส่วนใหญ่เป็นตั้งแต่เด็กเนาะ สำหรับทารกที่แม่เป็นภูมิแพ้คืออย่างที่เราเรียนรู้กรรมพันธุ์มันส่งทอดเนาะถ้าแม่เป็นภูมิแพ้ต้องให้นมแม่มากกว่าหกเดือนเลยไม่งั้นลูกเป็นภูมิแพ้เปอร์เซ็นต์สูงมาก แต่วันนี้เราจะมีลูกก็เตรียมตัวก็ต้อง ปั๊มนมเก็บไว้นะครับ ไม่ใช่ตอนนี้นะครับหมายถึงว่าตอนนี้นะครับ เข้าใจเข้าใจเข้าใจตาม บางคนบอกว่ารีบปั๊ม เดี๋ยวนี้มันมีระบบออกพูดเองคิดเองพูดเอง
เอ๋รีบปั๊มรอไว้นะ
อ่าป้องกันภูมิแพ้ในวัยเด็กได้นะครับในเด็กได้นะครับที่สองหลีกเลี่ยงสารภูมิแพ้นี่คือเป็นปัจจัยสำคัญนะครับดังนั้นวันนี้มีใครมาถามเราเนี่ยหนูเป็นภูมิแพ้พี่เป็นภูมิแพ้น้องเป็นภูมิแพ้ต้องทำยังไงบ้างเราต้องซักเขาเรื่องสารภูมิแพ้ที่เขาจะเป็นก่อนนะครับ การหลีกเลี่ยงสารภูมิแพ้หรือสิ่งที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ให้ออกจากตัวเขาเนี่ยหรือออกจากสิ่งแวดล้อมรอบตัวเขาเป็นปัจจัยสำคัญนะครับเป็นการรักษาที่สำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็ลดปริมาณการใช้ยาได้ถ้าเกิดเราสามารถที่จะลดตัวนี้ได้เนี่ยเราอาจจะใช้สารอาหารบำบัดอีกครึ่งหนึ่งแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่ดีอีกครึ่งหนึ่งก็จะได้หายขาดได้ เขาอาจจะมีสิ่งที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้เขาครึ่งเดียวเนี่ยอาจจะทำให้ร่างกายไม่เกิด ฮิสตามีนสูงก็ได้นะครับอาจจะแค่แบบเออเขาเรียกว่าแบบอยู่กันร่วมกันได้เขาเรียกอยู่ร่วมกันได้นะครับตอนนี้กำลังมีดราม่าเนาะ ยาบางอย่างเนี่ยให้เราอยู่ร่วมกันได้ ใช่ไหมครับก็เหมือนกันครับวันนี้เราจะอยู่ร่วมกับภูมิแพ้ได้นะครับ
ไม่เป็นประชาธิปไตย
โอ้ยตายแล้วเนี่ย
โอ้ย
ตื่นตื่น หากมีโรคหวัดภูมิเรื้อรังจากภูมิแพ้ต้องรักษาให้หาย คือคนที่เป็น โรคหวัดครับก็จะเป็นก่อให้เกิดภูมิแพ้ได้ด้วยนะครับอืมนะครับ หากมีโรคไซนัสอักเสบเรื้อรังต้องรักษาให้หายครับไม่งั้นก็จะเป็นไซนัสแล้วเป็นภูมิแพ้ตลอดไปไม่มีทางหายนะครับ หากแพ้ยาแพ้อาหารหลีกเลี่ยงเลยครับ แล้วก็ออกกำลังกายเนาะ